สวัสดีครับพบกับช่องหมอกท่าไม้นะครับผม หมอกท่าไม้ลูกดอกยิงปลานะครับ ดูครับปลาลอยสวนส้มวันนี้ ของใหญ่ ดูลอยโอ้โห นี่ลอยตลอดคลอง โอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
มีกล้องอะดิยิงไม่โดน
โอ้ไหลมาเรื่อยๆเลย แต่ตัวมีปนๆกันนะครับเล็กๆใหญ่ๆ โอ้ยโดนแล้ว
โอ้ตัวแค่นี้ ตัวใหญ่ไม่โดน
พอได้อยู่
หัวพอกนะครับหมอกท่าไม้
ตัว คนยิง สองสามคน ตัวใหญ่มาลึกจัดเลยเนี่ย มันต้องแอบ
ตัวขาวนะ ยิงได้ป่ะ
ไม่โดน ขาดหน้าไปหน่อย
โดน ไม่ใช่
อุ้ยโดนแล้วนู่น โอเค เค เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้อะค่อยๆยกเดี๋ยวหลุด อุ้ยครึ่งโลตัวนี้
มาแล้ว
เอาเรื่องอ่ะ
หัวพอกหมอกท่าไม้อีกแล้ว
โอ้โห
ใช้ที่ไรได้เรื่องตลอดทิ่มมือ
ทิม
ผมจัด
เมื่อกี้ลุงยิงตัวมันเลยยิงไม่โดน ไม่ไหวแล้วอยู่ตรงนู้นยิงยาก
เอาจริง
ขอเกิดบ้าง มันน็อกเลยเนี่ยใช่ไหมพี่หมอก
ปลาอะไรอ่ะตะโกกหรือตะเพียน
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยตัวสวย
เออ
เฮ้ย เอาโดนแล้ว โดนไหมโดนดิเนี่ย
อ๋อไม่หลุด
ตะเพียนครับ
ตะเพียน พี่แม่ชอบเขาบอก
ของชอบเลยต้มยำ
หลุดก่อนละมั้งโอ้ยไม่หลุดเลย
โอ้ยเดี๋ยว
นี
ฝากไว้ด้วยครับผมนี่
่ แน่นอนว่า
ลูกดอกหมอกท่าไม้
เอาเรื่อง
ไม่ดูในน้ำตัวนิด้เดียวเอง
ของแท
น้อยน้ำตัวนิดเดียว
เฮ้ยต้องยิงแล้วเนี่ย โอ้ปล่อยผ่านไปต้องเยอะ
ดูตัวนิดเดียวเอง
โดนแล้ว
เข้าหัวเลยเว้ย
แมนไรเฟิล
เข้าตาแตก
ของแท้
ตาแตกไป แน่นอน ของแท้จริง
นู่นเห็นไอ้โดไหมนะ นู่นเห็นไอ้โดไหมนะ เห็นไหม
ไหนวะ
ดูนะยัง
ว่ายตัวยาวเหรอ
โอ้นี่ เห็นไกลๆแค่นี้แล้วอ่ะ แรงๆนั่นนะกดลงอ่ะเข้าแป๊บเดียวแหละ
ถ้ายืนตรงนู้นเมื่อกี้ใส่แล้วเนี่ย
นะ
เมื่อกี้ถ้ายืนตรงนู้นยิงแล้วเนี่ย รู้ครับเนี่ย เพียบไปหมด
นั่นน่ะขึ้นมาแล้วนั่นน่ะเฮ้ยนั่นน่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่ไอ้ทิศข้างหน้ามึง
นู่นอะ ตัวยาวเลยอะ
โอ้ย ไปไกลๆตัวยาวก็ล่ะ
ดูต่อไป ขึ้นมาจิบ ทะเลอร์ทะล่าเขาบอก ไม่ดูตาม้าตาเรือดูเป็นไง ตัวเบ้อเริ่ม โอ้โห
ใหญ่กว่านี้อีก
ยิงหลับไปเลย แน่นอนครับอันนี้ปืน หนังรองนะครับ น่า
ปืนสมัยเก่าแก่ครับ
แน่นอนมาก
ปืนสมัยยุคโน
โหดูดิ นายยกโชว์หน่อยดิ โอ้ยดูตัวไง โอ้ยยิงเกลื่อนเลย โอ้ย เอาเรื่อง เดี๋ยวดูต่อไปครับผม เนี่ยครับโดนแล้วครับ พักพวกกันครับผมเนี่ย โอ้ดูตัวไง รักหน่วยซุ่มยิงนะครับ พอได้ เรื่อง
หวานเจี๊ยบ
หน้าไม้ช่างฟุกของตันนะครับ นะครับโอ้โหยังรอยเยอะอยู่ครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ นี่ครับ ได้หลายตัวยังพี่ สวัสดีครับได้หลายตัวยัง อ๋อ เมื่อเช้ามันลอยเยอะมากเลยอะ
ไปเสียเวลาข้างใน
เหรอ ผมยิงอยู่ไอ้ตำแซบเนี่ย ตัวใหญ่มันค่อยๆปนมากับตัวเล็กปนมา ฮะ
ได้เยอะไหมครับ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ยิงไม่ค่อยโดน <laughs> ก็ยังพอมีรอยนะครับ
มันก็พอมีตัวมาให้ยิงอยู่
เดี๋ยวผมไปดูข้างหน้าก่อน ดูนะคนยิงตลอดทางนะครับ รถจอดเต็มหมด ตามในซุ้มอ่ะส่วนมากจะลอยตัวใหญ่ ฮะ โดนแล้วโดนแล้ว คางดำเปล่าวะ
ฟูเลย
โอ้ ปลานิน
โหคางดำตัวขนาดนี้
เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ยมันซูมเยอะไปอ่ะ
ดอกหมอกท่าไม้
เดี๋ยวกัน นี่
ไม้ตัวดอกหมอกท่าไม้เหมือนเดิม
แจ๋ว 40 เซนหัวพอก หวานเจี๊ยบ ยังพอมีรอย ดูไปเรื่อยๆครับ โดนอีกแล้ว โอ้โห
กลางหัว ลูกดอกเหมือนเดิม
กดมาจากในซุ้มเลย
ตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ตัวนี้เนี่ยที่ชี้ให้ยิงอ่ะ
เอ้ยเออใช้ได้
นี่ เอาแล้วโอ้ย
มาอีกตัว
มักจะแม่นใหญ่ ผมมาติดไปแล้วเข้าต่อนู่น ตัวสวยวะ อุ้ยได้เรื่อง นี่ฝากลูกดอกให้ด้วย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตัวสวยวะ
ใส่ตัว
เอาเรื่อง
ลูกดอกเหมือนเดิม ลูกดอกหมอกท่าไม้
น่าจะยิงไม่ได้ฮะเดี๋ยว ดู เอาเรื่อง สวย ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม โดนอีกแล้ว
โอ้เกือบต่ำ
เล็กตรงไหน ก็ได้อยู่
เกือบไม่โดนนะลูกดอกหมอกท่าไม้เหมือนเดิม
เอาเรื่อง โดนแล้วนะครับนี่ครับ อยู่ยอดตาลนะดูดิ โอ้ย ช่างบีมลูกดอกซิ่ง เอ้ยลูกดอกหัวดอครับผม <laughs> เอาเรื่อง เล่นกันสวรรค์สนั่นหวั่นไหวหมด
โดนดิ
อุ้ย โดนด้วย
ล็อก
ใช่ใช่ เล็งใต้ท้องเลย ปั๊บ
มีเปล่ามีเปล่า
ต่ำไปนิด
มีเปล่าซื้อลอกใหม่มายิงเลยเนี่ย
โอ้ย ของแท้ โอ้ยตัวสวยครับ เดี๋ยวดูกันต่อไปครับ เข้ามา นี่โดนแล้วนะครับโจ๊ะ โอ้ นี่ยิงเข้าพุ่ม
แดงไหมวะนะไอ้เยี่ยมว่ามันนี่เลยวะ
เฮ้ยต้องซ้ำปะเนี่ย เฮ้ย แม่งเนี่ยพันสายคาดพอดีอะ
โอ้ยดึงเลยตัวนี้
โอ้ยดูตัว โอ้ย
โอ้โหใหญ่อะ
มันเริ่มเลยอะ
ใช่ไหม
ต้องมองให้ดี
ใช่ไหมเนี่ย
โลได้ครับตัวนี้เอาเรื่อง
ใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
นี่แหละตัวนี้แหละที่กูเห็น
ไงท่านร้อยลูกดอกทิ่มเต็มเลย
โอ้โห
ยิงเป็น3-4 ทีตายแน่เลย
แน่นอนว่ะ มันเอาไปกินซะแล้วนี่ จบเลย
มาช้าแต่มาชัวร์
อย่าไปร้อง
ผม ยืนตั้งแต่เช้าไม่เจอเลยตัวนี้ เอาไปกินเฉย ตายอย่างนี้ตายหมดหมดกัน
ไม่เหลือนะ
มีฝากผลงานด้วยนะครับยิงปลาน๊อคคลองสวนส้มนะครับ ก็พอได้ครับขายไปบ้างแล้วบางส่วน ส่วนใครสนใจลูกดอกก็ โทรได้นะครับ0876650659นะครับ หมอกท่าไม้นะครับ ID Line ก็เบอร์เดียวกันเลยนะครับ แอดไลน์ได้ครับผม นี่ก็ผลงานก็พอได้นะครับ นี่ครับ ก็ตัวสวยอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ